คือเมื่อกี้ใน Zoom มันไม่ขึ้นไง ทีเนี้ยมันขึ้นแล้ว player เนี่ยเขา buy สี่ศูนย์หกห้า สี่ศูนย์หกห้าเนี่ยเป็นจุดเฝ้าระวังนะ ผมไม่ได้ให้ตาม แต่เขา bias เป็น buy นะครับ ก็คือเจ้า extreme ก็คือสูงสุด สุดขีด สุดตีน สุดๆไปเลย อืมอันนี้ เอ็ม ห้า นะ ทีนี้ถ้าคุณจะตามเจ้าใช่ไหม มันก็ bias ได้สองทางอ่ะ ทั้ง sell ทั้ง buy ทีนี้ก็สังเกต สี่ศูนย์หกห้า นี่มันมีปฏิกิริยาอะไรพวกวะ ไม่ขึ้นก็ลงอ่ะ สุดขีดไหมนะ สุดขีดไหม เออ ถ้ากดตามเจ้าต้องงี้แล้วตอนแรกเส้น พี โอ ซี อยู่นี่มันย้ายมาข้างล่างแล้วพอย้ายมาข้างล่างจะ sell sell ก็ sell ไม่ได้แล้ว นี่มาดู เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ทีนี้ หาแนวต้านได้ไหม แนวต้านไม่มีอีก เลยจุดไข่ปลานี่เอาไป timeframe ต่อไป แนวรับอย่างเดียวเลย แนวต้านไม่มีเลย อ่า เพราะฉะนั้นขึ้นแน่ๆ ขึ้นแน่ๆ เลย พี โอ ซี เรียบร้อยแล้วครับ อืม ผมบอกแล้วว่าตามเจ้ามันง่าย แต่ว่าเมื่อกี้มันเพิ่งขึ้น เห็นไหม เอ็ม ห้า เจ้าเขา buy สี่ศูนย์หกห้า แล้วบินเลย บินไหม บิน Extreme ก็คือสูงสุดพยายามดูตรงนี้ครับ สุดขีด สุดขีด สุดจัดอย่างเงี้ย อืม ดูแค่เนี้ย ดูราคาเจ้าเขาได้ราคาไหน เอ็ม ห้า เอ็ม วัน ขึ้นหมดอ่ะ แล้วแต่มันต้องรออ่ะ มันต้องรออ่ะ อืม แล้วก็ไม่ใช้ก็พับไปอย่างนี้นะ มันจะได้ไม่รก เป็นไง สี่ศูนย์หกห้า เป๊ะไหม ผมบอกแล้ว สี่ศูนย์หกห้า ไม่ sell ก็ buy เนี่ย คุณก็ได้แล้วกี่จุด พันสามร้อยจุด เออ ควรจับ